ปกติไม่เคยเห็นผู้ชายทำ
อ๋อ
เนี่ยคนแรก
เอ
ไม่ไล่แต่ตัวมือเนี่ย
้ย ดูทำอะไรนั้นน่ะดูคอยดูอันนี้นะ
อ่ะ
ยายจะไม่ชั่วยาย
ไม่ชั่วก็ได้
ให้ดูอะไรอีก
ตรอย
เอาอะไรให้ขาย
ทอผ้าไหม
จะให้ขายให้บ่ได้มาสิ
นู่นู่นู่
ได้ได้เอาไม้ถ่ายลงลงช่อง
เออลงไปจะตายไปจบ ยายทายพ่อเหรอ
ถ่ายไปทั่วโลกยาย
ยายไปนั่งไป
ให้ดูลายเฉยแล้วไม่ต้องมาก็ได้ยาย
จ้า
ลายเขาเรียกลายอะไรยาย
นู้นเดี๋ยวลายสะเดยเต้กี่จองโอย
แปลเป็นไทย
จ้า
ยายขายเท่าไหร่ ส่งเท่าไหร่
นี่โอ้ยเลียว
สองพันห้า
สองพันห้าเนาะ
จ้าสองพันห้า
ลายทำยาก
จ้า
เออ
สองพันห้า
ชั่วก็ได้อม
นี่ยังหมดเลยยังไม่ทานี่
ก็เลย
ลายสองพันห้าอ่าเรียบร้อยแล้วดูแล้วสวยแล้วสวยงามสีแดงสดใส
จ้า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  จ้าอันนี้เขาว่าไอ้นี่เนี่ยเครือมันเขาว่าไอ้ไอ้มันไอ้นั่นน่ะซึนก็ไว้
อ๋อ
เครือมันอ่ะ
ครับ
อันนั้นมันมีโท ตาหิเคย
ไหนผมชมมันไหน
นายโชมานาตา
เออจะนิ้ว
มาแค่นี้ไหนที่ว่าให้ชมเยอะนี่บ่
ปั้นอันนี้ก็พอ
เส้นมันนี่น่ะ
ตาปันอันนี้ก็พอ
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้
เฮ้ย
ปั้นไหมอ่ะ
อ๋อ
เออปันไหม
พอแล้ว
ไหนคุณยายขอเบอร์โทรคุณยายมีเบอร์โทรมา
ผู้ชาย โอ้เบอร์โทรหนูยายมันเกิดเด้
เบอร์โทรมาเบอร์โทรมาเขาโทรถามคุยเองเด้อผมขายไม่เป็นนะผมนอนนา
ยายมันเกิด
<laughs> ผมขายไม่เป็นนะผมมาทำช่องให้เฉย
ยายมันเจ๊โทรยายมันเจ๊กดเต้เบอร์โทร
ใช่ใช่
ผมทำไม่เป็น
ยาย นี่
ไหนจำได้ไหม จำเบอร์ได้ไหม
เต้ยายมันจำ
เขียนเขียนได้ไหม
เต้ นี่แบบ
ไม่จำเลย
ชื่ออยู่ในนี่แหละถ้ากดหา
แต่แต่ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยายกดมาที่ผมจะกดเองก็ได้เดี๋ยวผมจัดการเอง เดี๋ยวผมไปลงให้ไม่ต้องห่วง คุณยายเปิดเปิดยัง
นี่มันจะเปิด
โอ้
ปั้น
เต้
ย
กันเลยเบิ่มปุ้งปั้นกันเลย
ครั้งแรกนี่เห็นผู้ชายทำทำเนี่ย
ลายนี้ กระนิ้วก็ทำ ปั้นไม้ทุกอย่าง
<laughs> อ๋อนี่นะ
จ้า
มือปั่นอันนี้มือทอ
จ้า
ยายมือทอเหรอ
โอ้
อันนี้มือปั่น
ก่อน
ทำรหัสทำเชิบตวง
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย
<laughs> ครับ
ทำทุกอย่าง
ครับผม
อยู่บ้านนอกเนาะเลย
นี่ไปอยู่บ้านไหนนี่
ผมรู้กันเท่าแก่เจง เท่าแก่เจงนะรู้เคยเขา
ลูกเคยใครนะ
เท่าแก่เจง
ถ้าแกจริง
ใช่
อ๋อโอ้ <laughs> เออ
<laughs> จำได้ไหมจำได้ยายเนาะ
ถ้าลูก ลูกเคยก็
คนเอา
เออ
อืมนี่
ไปเอาเนาะ
อ่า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 ปั่นไปลง
แฟนไออ้อม แฟนไออ้อมหรือแฟนไออ้อ
ใช่ใช่ใช่
เออหลาน อ้วนไหม
เลี้ยงหลานลุงเพิ่งได้หลานนี่แหละเพิ่งเลี้ยง
อืม
โอ้ จำไม่ได้เนาะจำเป็นงานก็ไป
ทำเยอะนู่นไอ้นั่นก็ทำนู่น
อันนั้นทำขายด้วยเหรอ
เออทำขาย
เออ
ทำทำขายด้วยไหม
ก็ทำ
ไม่ขาย
เผื่อคนอื่นเขามีสนใจเขาจะได้สั่งมาทำเงี้ย
อืม
อ๋อ
ไม่มีไม้อันนี้ไม้ทำไว้ใช้
อ๋อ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 ทำให้ใช้เองเนาะ
จ้า
คิดว่าทำขาย
เต้ มือนี่ตู้เวตรเนื้อไผ่เนี่ย
เป็นโอ้
จำแต่เน่งแต่เจ๊งจะได้ไง
โอเค ครับอ๋อนี่เนาะทำเองขายเอง
แต่เจ๊ง ตาที่ตาที่ เคยขายข้าวให้แก
ตึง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 
มันไล่แต่ตัวมือสมควรกีสมเนี่ยขนาดหลังที่รวย
นะ
ตัวอักลูตัวหนาโอ้ยนะสบาย ที่เวียนจ้าเวียตัวลวกบัตรเอ้ย
ผู้ชายก็ทำได้
เออทำได้แต่
ตัวลวกเนี่ยตัวลวกไอ้ตาตู้
บางคน
<laughs> บางคนใช่ไหม
ครับ
บางคนชอบศิลปะ
อืม
ชอบงานหัตถกรรม
ก็มือน่ะเกิด
โอ้เยอะแยะ
มีจิตใจใจเย็นนะเนี่ยแสดงว่าใจเย็นนะดิ
ตาม
ใจเย็นอยู่ใจร้อน
ใจร้อนไม่ได้เนาะ
ใจร้อนไม่ได
ไม่ได้
โอ
้ถ้ามัน้ปั้นยากยากใจร้อนไม่ได้อ่ะ
ย อือหือ
เป็นไหนโอ้
อ๋อ
อ่ะอ๋อกี่หมดเธอเนี่ยเฮ้ยเนาะ
เชื่อนุ่งนี่เหยเอ้ย
ทอกระซอเฮ้ย
ไงจะเบอทอกซองเนาะทายายนี่
ครับ
ก็จะเจ๊ง
ครับผม